สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดก็มีเมนูอย่างเดียวค่ะ วันนี้ก็คือ ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ วันนี้ เมนูเดียว คุณแม่ก็อยากทานนะคะ วันนี้ ฟักทองสวยมากเลยวันนี้
ร้อนเลยข้าวก็ร้อนฟักทองก็ร้อน
ใส่ใบโหระพา มาทานนะมาทานด้วยกันนะคะ จะบ่ายสองแล้วค่ะ
เช้าก็กินไปแล้ว
เช้ากินขนมจีน วันนี้ก็กินผัดฟักทองนะคะ
ร้อนมาก
ข้าวเพิ่งหุงเสร็จแล้วก็ผัดก็ผัดเสร็จก็กินเลย
ฟักทองนุ่ม
อะไรที่ร้อนๆก็บอกว่าอร่อย <laughs>
โหร้อนเลย เนื้อหวานจริง
แม่ตรงนี้ของแม่บวมเยอะเลย แม่ไปโดนมันใช่ไหม
ไม่ร้อน
แม่ไปจับไปโดนมันจนบวมหมดแล้ว
เหรอ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ใช่ไหม
อืม จับทั้งวี่ทั้งวัน
ไม่ไปโดนไม่ร้อนไม่โดน
จนบวมเขียวแล้วนั่นน่ะ แกงคั่วใส่หมูก็อร่อยใส่ไก่ก็อร่อยนะ คั่วแบบเผ็ดๆอ่ะ แบบไม่ต้องใส่กะทินะ
เนื้อฟักทองเนื้ออร่อย
ฟักทองมัน
เนื้อมันเป็นทรายเลย
เออ อร่อยฟักทองนี้
ใบนี้ก็เยอะดี
อืม ใส่ใบโหระพา ผัดใบโหระพา ใส่ เราก็หั่นตามใจชอบเลยนะคะ
จัดห้องเสร็จแล้วกินเลย
ไม่รู้จะกินอะไรวันๆก็ นึกไม่ออกบางทีมันกินเมนูเดิมๆซ้ำๆเพราะไม่รู้จะกินอะไร
ไม่มีพริกน้ำปลาเพราะเราไม่กินแล้วไง ผัดอย่างนี้ถ้ามีพริกน้ำปลาอร่อยเลย ไข่นี่ร้อยสิบสี่บาทนะสามสิบฟองเนี่ยฟองเบลเลอร์เลยเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์นะร้อยยี่สิบ คนไปต่อคิวซื้อเต็มเลย
เป็นไข่ที่ ที่มีไข่แดงเยอะ
เออเขาขายวันเดียวก็หมดแล้วอ่ะ
แต่เราชอบแต่หนู จะกินแต่ไข่ขาวไง เดี๋ยวจะคั่วไข่ขาวกิน ไข่แดงไม่เอา
เช้าลงมาก็หมดแล้วไข่
อืมก็ขายดีเจ้าคลองจันทน์อยู่ที่แฟลตคลองจันทน์ ใครอยู่ละแวกนี้ไปซื้อได้นะคะไข่ไข่ไก่ ที่เขาขายคลองจันทน์ ขายราคาส่ง
มีหลายราคา พ่อค้าแม่ค้ามาซื้อเต็มเลย ห้าแผงสิบแผง ยังเหลือเยอะอยู่
ตักตรงกลางได้
ขึ้นมาอย่างนี้หรอ
อืมเนี่ย มันเป็นแบบนี้โอเค ดูเนื้อดิเนื้อฟักทอง
ยี่สิบห้าบาทเองนะ ร้านน้องผู้ชายที่สักเยอะๆอ่ะแฟนเขาขายน่ารักเขาหั่นแบ่ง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 
กินกับข้าวร้อนๆก็เข้ากันเนาะ
เข้ากันแต่ข้าวเยอะไปหน่อย เดี๋ยวบ่ายสี่ก็มีราดหน้ามาให้กินอีก นึกถึงผัดที่นครนายก
คลิปนี้เดี๋ยวให้คุณแม่เขากินไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ